กัมพูชาแถลงสรุปด้วยวาจาหักล้างหลักฐานฝ่ายไทยยันไม่มีการปลอมแปลงแผนที่อ้างข้อพิพาทสองประเทศมีมาโดยตลอด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปยอดเจ็ดวันอันตรายพบผู้เสียชีวิตเพิ่มจากปีที่แล้วหนึ่งราย สองขุนคลังดีเบตเดือดวัดกึ๋นอนาคตเศรษฐกิจไทยก่อนจั่วกิติรัตน์ไร้วินัยการคลังห่วงประชานิยมขณะที่กิติรัตน์ไม่หวั่นย้ำไม่คิดทรยศชาติมั่นใจคุมวินัยคลังรูปแบบใหม่ได้ไม่เชย เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับก็ผ่านพ้นมาสำหรับการนับยอดตัวเลขอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะฮะก็ครบแล้ว เจ็ด วัน
ครับ
นะตามที่ทางการตั้งไว้แบบนี้มาเป็นเวลา
ใช่ครับ
สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนตัวเลขก็ออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะเห็นตัวเลขนะครับซึ่งก็มีอุบัติเหตุกับจำนวนผู้บาดเจ็บเนี่ยลดลงแต่ว่าผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นคนเดียวโอ้โหเกือบจะเป็นสถิตินะฮะถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตสามร้อยยี่สิบคนมันจะเท่ากับปีที่แล้วพอดีเลย
อืม
ครับ
นะ
อืม
มันจะเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็ไม่เท่าแต่ก็โอ้โหบวกขึ้นมาแค่หนึ่งคนแค่นั้นท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่เจ็ดวันต่อเจ็ดวันนะครับและวันที่ก็เท่ากันเลยนะฮะวันที่สิบเอ็ดเมษาของปีนี้กับปีที่แล้วก็คือวันที่หนึ่งแล้วก็นับเรื่อยมาท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะว่า สามวันแรกเนี่ยนะฮะตัวเลขคนตายเนี่ยสูง
ครับ
นะครับสูงกว่าปีที่แล้วนะครับสามสิบ สามสิบเก้า ห้าสิบแปด หกสิบสอง ห้าสิบหก เจ็ดสิบสองนะครับและพอวันที่สี่วันที่ห้านะฮะแล้วก็วันวันสุดท้ายเนี่ยลดลง
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็คือสตาร์ทแรง
สตาร์แลนด์
สตาร์ทแรงก็พอสตาร์ทแรงสามวันแรกเนี่ยหลายคนก็ชักหวั่นใจแล้วโดยเฉพาะวันที่สามนะฮะเห็นไหมฮะว่าปีที่แล้วตาย ห้าสิบหกนะฮะปีนี้ตายถึงเจ็ดสิบสองนะฮะ
อืม
วันที่สามก็คือวันที่สิบสามเมษายน
ครับ
โอ้โหสูงมากวันนั้นผู้คนตกใจแล้วว่าสงสัยตัวเลขปีนี้เผลอๆอาจจะทะลุสี่ร้อยหรืออาจจะเกือบเกือบสี่ร้อย
อืม
แต่ก็ดีที่ตอนหลังเนี่ยชะลอลงมาชะลอลงมานะฮะ
ครับ
นี่ให้เห็นนะฮะอุบัติเหตุนั้นน้อยลงนะครับอุบัติเหตุเจ็ดวันเนี่ยน้อยลงไป เป็นร้อยครั้งฮะคือลดลงไปสามร้อยเอ็ดครั้งนะฮะ
ครับ
อุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีนี้ สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด เห็นไหมฮะ สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด คือหายไปถึงสามร้อยเอ็ดครั้งนะครับ อุบัติเหตุหายไปลดลงสามร้อยครั้งเนี่ยแต่ว่าคนตาย ไม่ลด ก็แสดงว่า
อืม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น รุนแรง นะฮะ
ตายเยอะใช่ไหม
ตายเยอะแล้วก็อย่างที่รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขบอกนะครับบอกว่า อุบัติเหตุ สงกรานต์คราวนี้เนี่ยมีคนตายคาที่เนี่ยมากขึ้น
คาที่เหรอ
นะ คาที่สองในสาม นะ
โอ้โห
สองในสามอย่างเช่นสมมุติว่า มีมีคนที่ประสบอุบัติเหตุสิบคน
อืม
นะฮะ ก็ตายสัก หกหรือเจ็ดคนเงี้ย
คาที่
คาที่ นะฮะก็คือรุนแรงขึ้น ซึ่งซึ่งความจริงแล้วอุบัติเหตุเกิดน้อยลงเนี่ย
อืม
ตัวเลขคนตายก็น่าจะน้อยลงใช่ไหมฮะแต่นี่ไม่น้อยก็แสดงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน้อยลงนั้นแต่มันรุนแรง
ใช่ครับ อืม
นะฮะ
นี่นะอุบัติเหตุสูงสุดก็อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ
ครับ
นครสวรรค์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นทางผ่าน
ใช่ครับ
เป็นปากทางเป็นเป็นชุมทาง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับอย่างเช่นวันสุดท้ายเนี่ยคือเมื่อวานนี้นครสวรรค์ก็ยังมีอุบัติเหตุถึงสิบสามครั้งอันนี้ชัดเจนนะฮะว่านครสวรรค์นั้นจะมีอุบัติเหตุเยอะทั้งขาไปและขากลับเพราะว่าเป็นชุมทาง
ครับ
อืม
ไปก็ต้องผ่านตรงนี้กลับก็ต้องผ่านตรงนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นจังหวัด ที่มีคนเสียชีวิตมากที่สุดในรอบเจ็ดวัน
ครับ
ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ นี่ก็เข้าใจว่า
อืม
เอ่อเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
ใช่ใช่
นะฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวมีหัวหินมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ
อืม ประจวบเนี่ยผมจำได้เลยตอนที่ นายตำรวจท่านหนึ่งไปเปิดงานการรณรงค์อุบัติเหตุที่ประจวบเนี่ย
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เรามาเปิดงานนี้นะแต่ว่าก่อนที่ท่านจะมาเปิดงานเนี่ยประจวบเนี่ยวันแรกตายไปแล้วสาม
อืม
นะฮะ
นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะดูนะฮะ
ครับ
นี่
นี่ครับจังหวัดที่ คลีนชีท
คลีนชีท
ใสสะอาดไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตใช่ฮะ
ยอดตายเป็นศูนย์ ห้า ห้าจังหวัด
ครับ
ครับ
นี่ฮะก็ไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่มีอุบัติเหตุเลยไม่มีนะฮะ
ครับ
ทุกจังหวัดมีอุบัติเหตุแต่ว่าห้าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุแต่ไม่มีคนตาย
อืม
นะครับ ก็มีสามจังหวัดซึ่งเป็น สามจังหวัดเดิมเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีหกจังหวัดที่ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับคือตราดนครพนมตรังปัตตานีระนองสตูลนะครับปีนี้ก็ยังมีตราดมีระนองแล้วก็มีปัตตานี
ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกสองจังหวัดก็คือชัยภูมิกับภูเก็ต
อืม
ที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะ นี่ตราดนี่ถือว่าน่าชมเชยนะครับตราดปัตตานีระนองนะฮะ แล้วก็ดู สาเหตุครับก็ตามคาดนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เมาแล้วขับร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ก็หมายความว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นร้อยครั้งเนี่ยมาจากเมาแล้วขับสามสิบเก้าครั้ง
ครับ
ครับ
นะฮะสามสิบเก้าครั้งนะครับ สองก็คือขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละยี่สิบสามนะฮะก็ ดูจำนวนอุบัติเหตุเกิดขึ้นร้อยครั้งสาเหตุมาจากเมาแล้วขับสามสิบเก้านะครับที่สองตามมาคือยี่สิบสาม
อืม
นะฮะ พาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ตามคาดนะฮะสูงจริงๆคือรถมอเตอร์ไซค์
อืม
นะฮะร้อยอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซะเจ็ดสิบแปดคันนะฮะ
อืม
แล้วก็ตามมาคือปิกอัพอีกสิบเอ็ดคันสิบเอ็ดในหนึ่งร้อยนะฮะ นี่ครับพฤติกรรมเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดเมื่อเมื่อพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถมอเตอร์ไซค์ฉะนั้นพฤติกรรมเสี่ยงก็คือไม่สวมหมวกกันน็อก
อืม
นะฮะไม่สวมหมวกนิรภัยร้อยละยี่สิบเอ็ด นี่ฮะ อันนี้ชัดเจนนะฮะต้องวิต้องวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกปีเนี่ยมันมาจากเมาแล้วขับฉะนั้นก็รณรงค์นะครับปีนี้ก็มีกฎหมายกฎหมายใหม่ก็คือเอ่อห้ามดื่มเหล้าในรถแม้ว่าจะไม่ใช่คนขับนะครับ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ทุกปีนะครับ รถจักรยานยนต์จะเกิดอุบัติเหตุสูงสุดปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับและก็พฤติกรรมเสี่ยงคือไม่สวมหมวกกันน็อกจากนั้นก็ต้องเป็นการบ้านซ้ำซากไปปีหน้าปีมะรืนต่อไป
ครับ
อืมอืม
ว่าจะทำยังไงสำหรับที่จะทำให้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวเลขมันเกิดน้อยลงหน่อยและจะทำยังไงให้ เอาละอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์เยอะแต่ทำยังไงให้คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นสงกรานต์เนี่ยสวมหมวกกันน็อกไว้ก่อน
อืม
อืม
นี่ฮะ คนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกที่ถูกจับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เจ็ดวันเนี่ยนะฮะเฉพาะที่ถูกจับได้นะฮะ
ครับ
สองแสนสามหมื่นสองพันหกร้อย คน สองแสนกว่าคนนะฮะ
อืม
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วนี่คือตัวเลขเฉพาะที่ถูกจับได้
ครับ
อืม
แล้วที่ไม่ถูกจับได้ตั้งเท่าไหร่
ใช่
นะเยอะมาก
นี่นะฮะผู้บาดเจ็บ สามพันสี่สิบ คนนั้นก็มีบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็คงจะมีบางส่วนที่บาดเจ็บแล้วกลับมาทำการทำงานไม่ได้กลับมาเรียนหนังสือไม่ได้คือพิกลพิการ
อืม ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยติดแท็กเรื่องของ เจ็ดวันอันตรายใช่ไหมฮะ
อืม
นี่นะฮะติดแท็กว่ายังไงไหนคำ คำติดแท็กนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่รอสักอึดใจ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่ไม่ทัน
อืม
อ่ะพักก่อนไหม อ่ะพักก่อนอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
มาดูเรื่องอื่นนะฮะ
อ่ามาดูเรื่องอื่นนะฮะช่วงหน้าครับเชิญครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน ข้อใดต่อไปนี้ช่วยให้นอนหลับได้สบายขึ้น A ดูนาฬิกาไปเรื่อยๆก่อนนอน B ดื่มแอนลีนนมผงชงอุ่นๆก่อนนอน พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท